ชมกันต่อนะครับ2เซตที่ผ่านไปทีมไทยชนะญี่ปุ่น 25-16 25-15 นะครับ เซตที่ 3 คือถ้าดูจากมาตรฐาน2เซตที่ผ่านมานะครับก็ยังห่างอยู่ ก็คู่ต่อไปนะครับอาจจะได้ชมทางบักกะบูทีวีนะครับ จีนกับคาซัคสถานซึ่งก็ เจ้าภาพจีนก็น่าจะเป็น คู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับทีมไทย
ปลื้มจิต ปิดเซตนะครับทำแต้มปิดเซตไป2เซตที่ผ่านมา ญี่ปุ่น12คนนี่ ใช้ไป11คนแล้วนะครับ
ครับ
เหลืออีกคนเดียวคือ คาวริครับ คาวริ มาบาชิยังไม่ได้ลงคะแนนแรกอ้าว เริ่มเป็นญี่ปุ่นนะครับรับแล้วได้บุกได้แต้มแรก
สูงที่สุดในทีมครับโนมุระ
จบเฉียงจบทะแยงครับออนุมา
เป็นอาวุธหนักของทีมไทยอยู่นะครับอนุมาสิทธิรักษ์ เคยเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับ กับทีมเจทีมารัสนะครับ
เริ่มที่เซิร์ฟครับ1เท่ากัน ตั้งให้ ตี จะตีไล่เส้นขนานเส้นออกข้างไปครับ
ครับอัชรพรชะงักเลยนะครับ ถือว่าเร็ว
นี่เซตอีกคนหนึ่งนะครับโอโนเดระครับหมายเลข14ล้นตั้งเกือบจะฟาวแต่ว่าก็ได้ ตั้งใหม่มือซ้ายครับอุ้ย <laughs> เซตไปหลังแต่ว่ามียืนคุมอยู่ ยังอยู่หาครับเป็นมาริกาอันเดอร์ให้ออนุมาหยอด วิ่งมาตั้งแล้วบล็อก เซตได้ครับ ให้ สกวะ อ้อมไปแล้วครับหัตถยาโอ้โหยังอยู่ <laughs> ญี่ปุ่นก็เหนียว
โดนยันนี่ครับชิงจังหวะได้ครับ
ลูกตกกลางวงล้อมเลยนะครับไม่มีใครเล่นโอ้โห
ครับ
สู้กันนานครับแต้มนี้
สกวะนะครับมือซ้ายเนี่ยครับ3-1ครับ
เสิร์ฟต่อเนื่องเลยครับบอล
ต้องใช้ลิเบโรเซตนะครับ อุ้ยแม่มีพลิกขอบบนเกือบจะโชคดีนี่ครับต้องแบบนี้ครับต้องตบแบบนี้ 4-1 ครับ
ไม่เหมือนเซตที่แล้วที่ออกมาในคู่ขี้กัน
ครับ
ลิเบโร่ของเขานั้นเคยเป็นมือเซตนะครับ โคอิเกะ162 เซนเท่านั้น เสิร์ฟติด2-4 ซากาวะเซิร์ฟ
อุ้ย
โดนตบใส่ตัวครับโคอิเกะ
นุสลาครับ เปิดได้ ติดบล็อกยังจะเกี่ยวแม่ 6-2 ครับ
นุสราเซิร์ฟ นำ4คะแนนบอลเร็ว ทำได้สวยครับ
แต่ออกครับ
อิโตะนะครับ หลุดออกหลังไปนิดเดียว ขอเวลานอก เกือบ
ขอเวลานอกก่อนเทคนิค timeout นะครับมา
ครับอีกคะแนนเดียวเท่านั้น
คือก็ไม่อยากให้หนีไป 8-2 นะครับก็ละเอียดนะครับ คือถ้า 8-2 ก็ 6 คะแนน เผื่อได้แต้มนี้เป็น 7-3 หรือก็อยู่ต่ออะไรเงี้ยนะครับ เบรกด้วยครับ ใช่ครับมันก็ได้แก้อะไรมาก
วอลเลย์บอลไทยกับญี่ปุ่น ล่าสุดนี่อายุต่ำกว่า 23 ปีเราก็ชนะนะครับชนะญี่ปุ่นใน ก่อนที่เราจะเข้าไปชิงกับจีนนะครับ ชุดเล็กของทีมไทยซึ่งมี อัชรพรคงยศหัตถยาบำรุงสุขนะครับ แล้วก็ยังมีจรัสพรบรรดาศักดิ์
ครับ เสิร์ฟไปข้างหน้าเลยนะครับนุสลาต้องถอยมาเซตโอ้โหตี หนักมากครับ นี่ครับ คือได้เซตแบบเต็มๆนะครับก็ขึ้นดีมากครับ เนี่ยนะครับเขาก็เบรกได้ไม่ให้ไป technical timeout นะครับได้มาแต้มหนึ่งนะครับ3-7 4 คะแนนครับ เกาะไปครับสกาโมโตะ หลบหลบหลบครับแหมตะโกนกันช่วยครับ
8-3 ครับ เป็น technical timeout นะครับ กลับมาชมกันต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2015 เซตที่ 3 นะครับ หัวหน้าทีมญี่ปุ่นอิโตะเซิร์ฟตามไทยอยู่ 4-8 ลึกแล้ว แต่ว่าเราก็ได้ตั้งใหม่เอาครับโอ้โหสปริงขึ้นมาเลยครับ อัจฉราพร
ครับ
ไม่มี
ไม่ได้กระโดดนะครับ
เทคตัวนะครับไม่มีพื้นที่
ครับ <laughs> ก็ถือว่าตีติดบล็อกออกนะครับ 9-4
พัทยาเซิร์ฟครับ นะครับมายืนทางซ้ายเสิร์ฟทะแยงนะครับเสิร์ฟเฉียงหยอดวิ่งมารองได้ครับ อัธยา ข้างหลังมาแล้ว
เจออนุมาเข้าไปครับ 10-4 ครับ ก็เชื่อว่าจบ แมตช์นี้ ทีมงานนักวอลเลย์และโค้ชออสก็ต้อง ดูคู่จีนกับคาซัคสถานต่อเนื่องนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่จะติดตามลุ้นก็ดูได้ทางบักกะบูทีวีนะครับ จีนกับคาซัคสถาน มาใหญ่แล้วครับตอนนี้ฝังเลยครับ 11-4 ครับ ซ้อมมือไปครับ รอบรองชนะเลิศก็จะแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
คือพักเมื่อวานวันเดียวแล้วก็ต่อเนื่องอีก3วันนะครับวันนี้
ครับ
พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนะครับ
ก็วันพรุ่งนี้เนี่ยคู่แรกเป็นไต้หวันนะครับ จะรอพบผู้ชนะระหว่างเกาหลีใต้กับอิหร่านซึ่งก็คงเป็นเกาหลีใต้แล้วครับดูตามมาตรฐานก็จะแข่งเวลาตามเวลาบ้านเราคือ 15 นาฬิกานะครับ ส่วน คู่ที่2ครับรอบรองชนะเลิศ ก็ทีมไทยรอพบชนะ ระหว่างจีนกับคาซัคสถานก็จะแข่งเวลาบ้านเราประมาณ 18:30 น.ครับ ก็ต้องแก้ไปครับต้องแก้ ซ้อมมือครับอัชรพร
คือพอตั้งเกมได้นี่นุสราก็เซตไปที่หัวเสา
ครับ 12-5 ครับ7คะแนน คือมาตรฐานก็ต้องดูจากทั้ง2เซตที่ผ่านมาคือประมาณนี้ครับ7คะแนน8คะแนนครับยังห่างกันอยู่ ไม่ได้ใกล้นะครับ
มาริกาเซิร์ฟ อุ้ย
หลบแม่เหินออกไปครับ
แรงครับ แรง บอล พอโดน มือกระทบบอลนี่มันปลิวเลยนะครับธนกะเซิร์ฟ ตามอยู่6นี่ก็ออกครับ
ออกเหมือนกันครับ
อัชรพรเสิร์ฟครับ 13-6 ไทยนำอยู่ 7 คะแนนเสิร์ฟดีมาก แต่ว่าเจอบอลเร็วอ้าวมาปลื้มจิตเซตเองแต่ก็ทำได้ดีครับ
โอ้นี่ครับ ครับ อยู่ใกล้ๆกันพอดีครับก็กลัวนุสราจะไม่ทันนะครับ ดูนะครับปลื้มจิต เซตแล้วมาริกาครับมาตีหนีบล็อกด้วยลงด้วย
คือปลื้มจิตนั้นหลักเซตยืนปักหลักเซตดีกว่าขณะที่นุสราต้องวิ่งไปเซตครับ
ใช่ครับ ต้องขยับมา
เขาตีให้ทัชบล็อกนะครับ
ก็ยังนำอยู่7คะแนนครับ อสุกะโนบุระครับ เมตร81เซนติเมตร เสิร์ฟพุ่งเลยครับ ยังเหนียวอยู่ครับ
บอล 3
free ball แล้วอ้าวแม่จะไปแย่งกันต้อง under นะครับ
มา
นั่นแหละครับไม่ได้เซต
ที่เขาแก้กลับไปได้นะครับ
ครับ
แต่นี้ ญี่ปุ่นได้แบบ
ครับคือจังหวะเขาแก้เขามองมาแล้วนะว่าไปตรงจุดเกรงใจเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ทำให้ต้องมาแย่งกันเล่น
เราไม่ได้เซตนั่นเองครับนุสรา ที่ครับเสิร์ฟดี ให้มา
นี่ครับทางตรงครับ
ตรงนี้ไม่เหลือครับ
อนุมา 15-8
15-8 นำ7เหมือนเดิมล้น
ล้น
เล่นเลยครับ
โดนครับนี่รออยู่แล้วอัธยาครับ technical timeout ครับ
ชมต่อนะครับไทยนำ16-8 มาญี่ปุ่นตบดีครับ ตบไปที่อัชรพรรับหลุดออกหลังไปเลย9-16
ปิยนุชครับ นุสลาอนุมาบล็อกได้อัชรพรเกี่ยวมานุสลาเล่นสั้น ลิเบโร่เขามารองครับสากาโมโตะ ตีจังหวะนี้ปิยนุช ออกครับ เก็บมาทีละแต้มนะครับ3คะแนน3แต้มนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่เทคนิคทำเอา ซากาวะเซิร์ฟ แย่งกันไม่ได้นี่ครับเล่นจังหวะ2นะครับแก ลอยตัวขึ้นไปมือเดียวครับนุสลาครับ เล่นเลยครับเล่นแค่2บอลพอดูครับรับมาเกือบจะล้นขึ้นนี่ครับ เห็นเลยครับนี่เป็นลูกทีเด็ดของนุสลาครับแต่ว่าแม่ลิเบโร่เขายังไปเกือบทันครับ เซิร์ฟ อ้าวบอลแรกพอได้อยู่หัวเสาครับตีฉลับยังถึงครับอัชรพรนุสลา เจอเข้าไปครับ มาริกาครับ18-10 8 คะแนนครับแล้วญี่ปุ่นเปลี่ยนทานากะ ออกครับแล้วส่ง สุกิฮาระลงมานะครับ
ก็ ใช้ผู้เล่น เกือบครบนะครับ
เซิร์ฟต่อครับ ไหลหลังยอดยังถึงครับวันนาแม่ต้องข้ามมาเล่น แม่ลูกนี้มันชิดตะข่ายไปแล้วนะครับ อาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะกลัว จะไปเหยียบหลังของวันนานะครับ สบายๆครับ18-11ครับ2ครับโนซุมิอิโตะ20 ปีนะครับ แล้วก็คนที่ไปเสิร์ฟคือซากาโมโตะ ได้ครับนุสลาทั้งนี้ครับ มาริกาโอ้โหหันมามองนิดนึงครับว่าจะเล่นต่อได้ไหม19-11หัตถยานะครับตอนนี้อยู่ข้างหน้านะครับอนุมา กระโดดเซิร์ฟ ด้วยพลังครับมารับปั่นออกมา บอล ลูกหลังนะครับแต่ว่าต้องแก้ไขออกไปอีกครั้งหนึ่งทาร่าโอ้โห19-12
ขึ้นบอลกลางเขารับได้ครับโยกไปหลัง นุสราให้ตรงกลาง เป็น3จังหวะนะครับ ให้เปลี่ยนโอ้โห
เหนียวนะครับ
ต้อง3ครั้งถึงได้แต้มแล้วเขาก็บล็อกนะครับแต่บล็อกออก
ใช่ครับ ยังติดบล็อก
ญี่ปุ่นเขาก็เล่นสนุกนะครับเพราะว่าเขาก็ทราบนะครับว่า
ครับ
ประสบการณ์เป็นรองนะครับ
ใช่ครับคือเขามาหา <laughs> ต้องบอกว่ามาหาประสบการณ์เลยนะครับ มา ซึมซับมาเจอกับเกมระดับทีมไทยซึ่งเป็นแชมป์เอเชียนะครับ เขาชุดบีนะฮะเขาถือว่าเขาได้นะครับถึงเขาจะแพ้เขาก็ได้ ไม่มีอะไรเสียนะครับ นี่ครับหัตถยา แล้วรุ่นราวคราวเดียวกันก็ใกล้ๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหัตถยาชลพรนะครับ ก็ต้องเจอกันแน่ครับชุดนี้ รวมทั้งจรัสพรซึ่งวันนี้ยังไม่ได้โอกาสลงนะครับ
วันนี้ถ้าพรพันธ์สมบูรณ์ปกตินะครับก็น่าจะได้เล่น
ครับ
พรพันธ์เกิดปราดซึ่งอยู่ในชุดรองแชมป์เอเชียอายุต่ำกว่า 23 เป็นหัวหน้าทีมด้วยนะครับ
ครับ ตรงนี้แถมให้ทีมไทยนะครับ
21-13 เซตแรกได้16เซต2ได้15นะครับ
ครับ
ญี่ปุ่น มาริกาเซิร์ฟ
อุ้ย <laughs> มีลูกโชคครับ
มา
สะดุ้งเลยครับ
เสิร์ฟข้ามไปยังรับยากนี่
ครับ
มีพลิกเน็ตโอ้โหแล้วหยดลงไป
ไม่ทันครับ
เวลานอนครับญี่ปุ่น
ให้เซตนี้สบายๆนะครับโค้ช อาโบะคิโยชิ
แล้วดู action ว่า setter เขาจะจ่ายหรือไม่แค่นั้นเองตัดสินใจเอานะเพียวมีหน้าที่ดูเบอร์หนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดปีกลางเพียวเข้าขยับไปร่วมนะแค่นั้นเองน้องกับนุชดูไวหน้าเอานะโอเคนะ counter attack หาจังหวะให้ดีหาจังหวะให้ดี
ติวน้องเพียวอัชรพรนะครับโค้ชออส
อีก3คะแนนเราจะได้แมตช์นี้นะครับผ่านเข้า รอบรองชนะเลิศ
ครับ ต้องเช็คเวลากับทางเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดบล็อกอ้าวยังลองได้นุสลาจ่ายมาอัชรพรวนา นุสลาทางนู้นครับ
โอ้โห
มาริกาครับโอ้อาวุธเราแจกได้หลากหลายครับลุกจากดันหลังครับ
เซตเหมือนจะไปที่หัวเสาแต่ว่าพลิกมือให้ข้างหลังขึ้นมาตบนะครับ
ครับ ตัวที่เด็ดอีกคนอย่างถาประไพพันธ์ยังไม่ได้ค่อยได้ใช้นะครับใน2แมตช์
แล้วนี่
ดูแล้วได้ใช้แน่เกมหน้า
วิรวันนี่ก็พักยาวไปเลยครับ
ใช่ครับ คือโค้ชออสก็ต้องเก็บต้อง <laughs> ไม่ปล่อยหมดครับ นี่ครับขึ้นมาวันนาครับเอาแล้วครับอนุมาเซตอัชรพรโอ้โหแก้ไขได้ครับแม่
โอ้โห match point ครับ
ครับ
11 match point ด้วยกันนี่เซตจากข้างหลังมาเลยนะครับแล้วคนเซตนั้นเป็นอนุมาโอ้โหดูครับ
ครับ คือตีผ่าบล็อกลงมาเลยบล็อกเขาสี่มือนี่ก็ยืนไม่ชิดกันนะครับผ่าบล็อกมาตัวหลังก็รับไม่ทันเอาละครับ
match point ครั้งแรก
ลงครับ
ตบดีครับทะแยง
ขึ้นหัวเสานะครับแล้วตบทะแยงครับ สุกิฮาร่านะครับ ตบได้ครับ
ได้ไม่ได้ครับ ปิดแมตช์แล้วครับปิดแมตช์แล้ว
ครับ ซ้อมมือครับวันนี้ 25-14
ครับ3เซตญี่ปุ่นได้16 15และ 14ทีมไทยชนะ3เซตรวดนะครับ
ครับ ครับ สำหรับการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน แปรงจัดฟันซิสเทม a อดี V-Shape Spiral Snail White Cleansing Weed ครีมขจัดขนเครื่องดื่มเป๊ปซี่แทรกเตอร์คูโบต้า PEA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กานิเย่ UV Complete SPF 50+
ครับ True Move H Mitsubishi Triton Mega Cap Nivea Extra White and Firm Q10 People Gummy Laurier Super Ultra Slim Spark Shot และ McDonald ครับ ก็3เซตรวดดูคะแนนนะครับ 25 16 25-15 และ 25-14 ไทยชนะญี่ปุ่นแล้ว เข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างจีนกับคาซัคสถาน
ครับ
จะเล่นในคู่ต่อไปนะครับ
ซึ่งจะแข่งเวลา 15 นาฬิกานะครับก็จะชมกันทางบักกะบูทีวีนะครับแต่ว่าช่วงหลังจากนี้ก็จะเป็นเทปในคู่ ไทยกับเกาหลีใต้เมื่อวานวันก่อนนะครับ
พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมเทปคู่ไทยกับเกาหลีใต้ครับ